สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง <coughs> ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน เอาอีกแล้วครับ อีดำไปอาละวาดใน ในเพจ ออกมาเล่นลุงไม่จบ นะครับ ยังไม่จบ และที่สำคัญนะครับ ใช้อวตารสองตัวนะครับทุกท่าน ใช้อวตารสองตัวโพสต์นะครับ ซึ่งโพสต์อยู่ในกลุ่ม เอฟ ซี แม่กาดำในนิทานเรื่องนี้ อ่ะพี่ครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะทุกท่านครับในวันนี้ มาครับ มีเพจนะครับ กูของปลอม กับ ใช้อวตารสองตัว ก็คือกูของปลอมกับ หน้ากากดำๆเดี๋ยวเราจะดูกันอีกทีว่ามันโพสต์ว่าอย่างไร ซึ่งมันมีภาพลุงเต็มๆเลยนะครับ แต่มันก็ใช้อวตารครับ นะฟังให้ดี คลิปนี้ช่วงคุณอุอุอุและทีมงานกองถ่าย ไปถ่ายทำหนังสวรรค์บ้านนอกที่สี่กอ ใช้โดรนบินและรถขับผ่านบ้านจอหลอ ดูฟาร์มกลาง แสดงความยิ่งใหญ่ ของจำเลยและบริวาร โดยไม่สนใจ จะคิดยังไง ก็เขาไม่ให้ถ่ายจะคิดยังไงเท่านั้นน่ะ เขาไม่อนุญาตให้มาถ่ายของเขาว่า เออ จริงป่ะ เออ เขาไม่อนุญาตถ่ายเดี๋ยวจะมันจะไปหน้าดงหน้าด้านถ่ายกันทำไมอ่ะ จริงป่ะ เออ พวกมึงนี่พูดอะไรไม่คิด แล้วก็แฮชแท็กนะครับ เรือนจำกลางนครพนม นะ แล้วก็แฮชแท็กนะครับ ศาลอุทธรณ์แก้โทษเพิ่มรัวยี่สิบหกปี ดูดิครับ ดูความจังไรของคนเห็นไหมครับ นี่ไงสิครับ มันเป็นภาพของพ่อพระเอกครับ นะ นี่ ดูครับ เอาอีกแล้วนะครับสิครับ เอาอีกแล้วนะครับ เห็นหรือยังครับ เห็น เห็นอะไรยังครับ ภาพที่ลุงรับ มีดกรีดยางครับ ทุกคนเห็นหรือยังครับ นะ แล้วก็ไปโพสต์แล้วก็คอมเมนต์ด่าเต็มเลยนะครับ นี่คือสันดานของอีดำในนิทานเรื่องนี้ นะครับ นี่คือสันดานของมึง และยังไม่พอสิครับ มีอวตารอีกตัวหนึ่งนะครับสี่ นะ มีอวตารตัวหนึ่งที่ ไปโพสต์แล้ว เอฟ ซี ด่าเต็มไปหมดเลย นะครับ แล้วก็มีการมีการแชร์โพสต์นะครับนะ มีการแชร์โพสต์ว่า ปิดตำนานดราม่า ลุงคุกยี่สิบหกปี รองต่อชี้เหี้ยมโหดทารุณอาจโดนฎีกาสั่งประหาร คดีน้องตุ๊กตาที่สังคมไทยเฝ้าจับตานานหลายปี พลิกอีกครั้งเมื่อศาลอุทธรณ์มีคำสั่งพิพากษาเพิ่มโทษ ลุง จากเดิม สิบปีเป็นยี่สิบหกปี นะครับ อืม ผู้ติดตามคดีนี้ตั้งแต่ต้นให้สัมภาษณ์ในรายการ นะครับจุดๆระบุว่านี่คือบทพิสูจน์การทำงานของอีกมุมของตำรวจตลอดทั้งสองปี แม้ไปแม้ในช่วงแรกๆกระแสสังคมเทไปทางจำเลย อย่างล้นหลาม มีการสร้างคอนเทนต์จนเกิดความนิยมและรายได้มหาศาลดูครับ เอฟ ซี ไม่พอครับนี่ครับ มีการแชร์นะครับหน้ากากนะครับชื่อ นะ เซมากุตบ ไหนสิ ซึ่งมีคอมเมนต์นะครับ ปิดตำนานดราม่า มีการโพสต์มีการแชร์ คงทรมานมาก น้องได้รับความยุติธรรมแล้ว คือบอถึกเลขวะ บักลุงทำหน้าซื่อๆนี่เห็นไหมครับผมไม่อยากอ่านในพวกนี้นะครับอีอีจังไรพวกนี้ผมไม่อยากอ่าน เนี่ยก็เป็นการโพสต์อย่างเงี้ยสิครับเยาะเย้ยเขา แน่จริงมึงเก่งหน้า YouTube สีดำ แน่จริงมึงเก่งหน้า YouTube สิมึงอย่าไปเก่งหน้าโซเชียลสิหน้าหน้าในเพจสิ เก่งเฉพาะในกลุ่มของมึงนั่นแหละ จริงว่า เออ สันดานหมานะครับพวกมึงเนี่ยนะ นะครับเขาก็อยู่ข้างในแล้วมึงยังเยาะเย้ยเขาไม่จบนี่หรอสิครับ อีนี่แค้นฝังหุ่นนะสิ นะครับนี่มันแค้นฝังหุ่นจริงๆเลยนะครับ เออฝากไว้คิดพิจารณาด้วยพฤติกรรมต่ำๆแบบนี้ ยังทำมันต่อเนื่อง เยาะเย้ยถางโพสต์กันอะไรกัน นะครับไม่จบไม่สิ้นนี่คือสันดานของอีดำ นะครับไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้น นะอืม
คุณกบ
นี่สิครับคือพฤติกรรมแบบนี้ก็คือ ใช้ไม่ได้ครับสิ มึงเก่งในในกลุ่มของมึงอ่ะมึงมาเก่งใน YouTube สิกูจะด่าให้เสียหมาเลย ใช่ปะเออ ตอนนี้ทำตัวเจียมเจียมแต่แม่งไปโผล่โพสต์นู่นในเพจนู่น ในเพจบ้างในในในแอปน้ำเงินบ้าง เห็นไหมครับทุกท่านทุกคนเห็นอะไรไหม นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับปะคุยกันนอกกัน ฝากไว้คิดนะครับเติมก่อนเติม นะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ นะฝากไว้ให้คิด ถึงอีดำนะครับที่ชอบเที่ยวไปโพสต์ ในกลุ่มนู้นในกลุ่มนี้นะสินะ โพสต์ในกลุ่มนู้นโพสต์ในกลุ่มนี้ ซึ่งดูแล้วไม่เข้าท่าครับ นะ ผมดูแล้วไม่เข้าท่า ไม่เข้าท่าไม่ว่า ไม่เข้าตานะสินะก็ฝากไว้คิดด้วยนะดำ นะครับ มึงมันของปลอม เข้าใจปะ ยังไงมึงก็ปลอมวันยังค่ำ มึงไม่สามารถเป็นของจริงได้หรอก เข้าใจไหม อืม สักวันหนึ่งเวรกรรมมาตามทานทำตามทันมึง นะ เออ กูขอให้เวรกรรมนะตามทันมึงทีเถิด อืม นะสิครับ สักวันหนึ่งนะครับเวรกรรมตามทันอีนี่นะสิ ไม่ช้าก็เร็วเชื่อผมดิ นะครับ คนอย่างอีนี่นะ อีดำนะ ชอบซ้ำเติม เดี๋ยววันใดวันหนึ่งนะ รอวันที่มึงโดนบ้างเนี่ย มึงจะร้อง นะดำ ดำไหนไม่รู้นะนิทานนะครับ รอวันที่มึงโดนโดนบ้างเนี่ย มึงจะได้รู้รส มึงจะได้รู้รสชาติ ของคำว่าทรมาน และเสียใจ นะครับ แต่อย่างน้อยสิบหกนี้แหละสิบหกนี้แหละมึงจะได้รู้รสชาติ นะ อืม สิบหกนี้แหละ นะครับมึงจะได้รับรู้ความเสียใจ ที่มึงทำระยำตามบอลเอาไว้ โอเคได้สิครับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับทุกท่าน